ก็วันนี้นะมาอยู่กับคุณ
แบบค่ะ
ก่อนหน้านี้มีปัญหาอะไรที่เราไม่ได้มาเจอกันนะ
ผิวไม่แข็งแรงค่ะ ขาดน้ำแล้วก็จะสิวขึ้นง่าย
แล้วก็รับบริการตัวเติมน้ำให้กับผิวนะคะ หลังทำไปเป็นยังไงบ้างอะ
ผิวแข็งแรงขึ้นค่ะรูขุมขนเล็กลง สิวไม่ค่อยขึ้น ไม่ได้ขึ้นเยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้วไม่ได้ขึ้นง่าย แล้วก็ไม่ได้แพ้อะไรง่ายเหมือนเมื่อก่อน ใช้ชีวิตง่ายขึ้นด้วยค่ะ น่าจะไม่มันระหว่างวัน แล้วก็แต่งหน้าติดกว่าเดิม ประทับใจมากค่ะ
นอกจากนี้นะเราก็จะมีอีกโปรแกรมหนึ่งที่เรามาดูแลร่วมกัน ผิวชั้นบนที่มันแข็งแรงขึ้นแล้วอัพยกกระชับใบหน้า ลดความหย่อนคล้อย micro and macro focus ultrasound ตอนทำเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนทำไม่รู้สึกเจ็บเลยค่ะ หลังจากทำเสร็จก็ใช้ชีวิตประจำวันได้ ไม่ได้รู้สึกเจ็บ แล้วก็ความรู้สึกเจ็บไม่ได้เกิดขึ้นเลย ตัวกรอบหน้าชัดขึ้น เหนียงหาย ตาเมื่อก่อนจะเป็นคนตาตกมากๆ แต่ว่าตอนนี้ก็คือจะกระชับขึ้น
ก็รีบดูแลก่อนที่มันจะตกไปเยอะ ก็ไม่ต้องพักฟื้นไม่ต้องผ่าตัด และที่สำคัญก็ได้ดูแลฟื้นฟูผิวได้ด้วย และจริงๆทุกคนเราตั้งใจทำเต็มที่เลยนะ
ใช่ค่ะ
เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด
แนะนำว่าเมื่อไหร่ที่เราเริ่มรู้สึกว่าเราไม่มั่นใจในตัวเอง แล้วก็ไม่รู้จะไปทางไหนก็แนะนำให้มาที่วรรณรินทร์คลินิกนะคะ
โอ้ยน่ารักค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ